สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Twinnie Channel เช้านี้เรามาสูดอากาศที่สดใส พร้อมรับวันใหม่ และพลังงานดีๆ และมากล่าว affirmation ไปพร้อมๆกันนะคะ ฉันรู้สึกสดชื่นและมีพลังมากมายในเช้านี้ ฉันพร้อมที่จะรับสิ่งดีๆ ที่กำลังเข้ามาหาฉันในวันนี้ ฉันได้รับการพักผ่อนอย่างเต็มที่และพร้อมสำหรับวันนี้ สิ่งดีๆมากมายกำลังเข้ามาหาฉัน สมองของฉันพร้อมรับสิ่งดีๆ และฉันสามารถเริ่มต้นคิดสิ่งใหม่ๆได้อย่างลื่นไหล ทุกสิ่งที่ฉันทำจะผ่านลุล่วงไปได้ด้วยดีในวันนี้ ฉันสามารถจัดการทุกเรื่องที่ฉันทำได้อย่างง่ายดาย ทุกสิ่งที่ฉันต้องการและได้พูดออกไป ฉันจะได้รับมันกลับคืนมาอย่างน่าอัศจรรย์ การตัดสินใจทำสิ่งต่างๆของฉันในวันนี้ มีพลังมหาศาลและเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้อง ทุกคนรอบตัวของฉัน ให้ความรักและความช่วยเหลือฉันอย่างดี ฉันรักและขอบคุณคนที่อยู่รอบตัวของฉัน ฉันดึงดูดคนรอบตัวที่ดี และให้กำลังใจคนรอบตัวของฉัน เหมือนอย่างที่ฉันทำให้กับตัวของฉันเอง ฉันกำลังเติบโต และกำลังเดินอยู่บนเส้นทางของตัวฉันเอง ฉันทำงานให้กับงานที่ทำเพื่อฉันและผู้อื่น ฉันรับฟังในสิ่งที่จักรวาลกำลังสื่อสาร และกำลังมอบสิ่งดีๆให้ฉันในวันนี้ ฉันเป็นที่รักของทุกๆคน ฉันมีคุณค่าในตัวของฉันเอง ฉันมีความยินดีให้กับคุณภาพและศักยภาพของตัวเองและผู้อื่น ฉันเปิดรับโอกาสใหม่ๆที่ดีกว่าที่เข้ามาหาฉันในวันนี้ ฉันมีพร้อมทุกอย่างที่ฉันต้องการ เพื่อที่จะประสบความสำเร็จ ฉันรักในสิ่งที่ฉันทำ ฉันเปิดรับสติปัญญาที่มาพร้อมกับการเติบโตที่มากยิ่งขึ้น วันนี้เป็นวันที่ฉันมีความสุขที่สุด ฉันรู้สึกสดชื่นและมีพลังมากมายในเช้านี้ ฉันพร้อมที่จะรับสิ่งดีๆที่กำลังเข้ามาหาฉันในวันนี้ ฉันได้รับการพักผ่อนอย่างเต็มที่และพร้อมสำหรับวันนี้ สิ่งดีๆมากมายกำลังเข้ามาหาฉัน สมองของฉันพร้อมรับสิ่งดีๆ และฉันสามารถเริ่มต้นคิดสิ่งใหม่ๆได้อย่างลื่นไหล ทุกสิ่งที่ฉันทำจะผ่านลุล่วงไปได้ด้วยดีในวันนี้ ฉันสามารถจัดการทุกเรื่องที่ฉันทำได้อย่างง่ายดาย ทุกสิ่งที่ฉันต้องการและได้พูดออกไป ฉันจะได้รับมันกลับคืนมาอย่างน่าอัศจรรย์ การตัดสินใจทำสิ่งต่างๆของฉันในวันนี้ มีพลังมหาศาลและเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้อง ทุกคนรอบตัวของฉัน ให้ความรักและความช่วยเหลือฉันอย่างดี ฉันรักและขอบคุณคนที่อยู่รอบตัวของฉัน ฉันดึงดูดคนรอบตัวที่ดี และให้กำลังใจคนรอบตัวของฉัน เหมือนอย่างที่ฉันทำให้กับตัวของฉันเอง ฉันกำลังเติบโต และกำลังเดินอยู่บนเส้นทางของตัวฉันเอง ฉันทำงานให้กับงานที่ทำเพื่อฉันและผู้อื่น ฉันรับฟังในสิ่งที่จักรวาลกำลังสื่อสาร และกำลังมอบสิ่งดีๆให้ฉันในวันนี้ ฉันเป็นที่รักของทุกๆคน ฉันมีคุณค่าในตัวของฉันเอง ฉันมีความยินดีให้กับคุณภาพและศักยภาพของตัวเองและผู้อื่น ฉันเปิดรับโอกาสใหม่ๆที่ดีกว่าที่เข้ามาหาฉันในวันนี้ ฉันมีพร้อมทุกอย่างที่ฉันต้องการ เพื่อที่จะประสบความสำเร็จ ฉันรักในสิ่งที่ฉันทำ ฉันเปิดรับสติปัญญาที่มาพร้อมกับการเติบโตที่มากยิ่งขึ้น วันนี้เป็นวันที่ฉันมีความสุขที่สุด ฉันรู้สึกสดชื่นและมีพลังมากมายในเช้านี้ ฉันพร้อมที่จะรับสิ่งดีๆที่กำลังเข้ามาหาฉันในวันนี้ ฉันได้รับการพักผ่อนอย่างเต็มที่และพร้อมสำหรับวันนี้ สิ่งดีๆมากมายกำลังเข้ามาหาฉัน สมองของฉันพร้อมรับสิ่งดีๆ และฉันสามารถเริ่มต้นคิดสิ่งใหม่ๆได้อย่างลื่นไหล ทุกสิ่งที่ฉันทำจะผ่านลุล่วงไปได้ด้วยดีในวันนี้ ฉันสามารถจัดการทุกเรื่องที่ฉันทำได้อย่างง่ายดาย ทุกสิ่งที่ฉันต้องการและได้พูดออกไป ฉันจะได้รับมันกลับคืนมาอย่างน่าอัศจรรย์ การตัดสินใจทำสิ่งต่างๆของฉันในวันนี้ มีพลังมหาศาลและเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้อง ทุกคนรอบตัวของฉันให้ความรักและความช่วยเหลือฉันอย่างดี ฉันรักและขอบคุณคนที่อยู่รอบตัวของฉัน ฉันดึงดูดคนรอบตัวที่ดี และให้กำลังใจคนรอบตัวของฉัน เหมือนอย่างที่ฉันทำให้กับตัวของฉันเอง ฉันกำลังเติบโต และกำลังเดินอยู่บนเส้นทางของตัวฉันเอง ฉันทำงานให้กับงานที่ทำเพื่อฉันและผู้อื่น ฉันรับฟังในสิ่งที่จักรวาลกำลังสื่อสาร และกำลังมอบสิ่งดีๆให้ฉันในวันนี้ ฉันเป็นที่รักของทุกๆคน ฉันมีคุณค่าในตัวของฉันเอง ฉันมีความยินดีให้กับคุณภาพและศักยภาพของตัวเองและผู้อื่น ฉันเปิดรับโอกาสใหม่ๆที่ดีกว่าที่เข้ามาหาฉันในวันนี้ ฉันมีพร้อมทุกอย่างที่ฉันต้องการ เพื่อที่จะประสบความสำเร็จ ฉันรักในสิ่งที่ฉันทำ ฉันเปิดรับสติปัญญาที่มาพร้อมกับการเติบโตที่มากยิ่งขึ้น วันนี้เป็นวันที่ฉันมีความสุขที่สุด ฉันรู้สึกสดชื่นและมีพลังมากมายในเช้านี้ ฉันพร้อมที่จะรับสิ่งดีๆที่กำลังเข้ามาหาฉันในวันนี้ ฉันได้รับการพักผ่อนอย่างเต็มที่และพร้อมสำหรับวันนี้ สิ่งดีๆมากมายกำลังเข้ามาหาฉัน สมองของฉันพร้อมรับสิ่งดีๆ และฉันสามารถเริ่มต้นคิดสิ่งใหม่ๆได้อย่างลื่นไหล ทุกสิ่งที่ฉันทำจะผ่านลุล่วงไปได้ด้วยดีในวันนี้ ฉันสามารถจัดการทุกเรื่องที่ฉันทำได้อย่างง่ายดาย ทุกสิ่งที่ฉันต้องการและได้พูดออกไป ฉันจะได้รับมันกลับคืนมาอย่างน่าอัศจรรย์ การตัดสินใจทำสิ่งต่างๆของฉันในวันนี้ มีพลังมหาศาลและเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้อง ทุกคนรอบตัวของฉัน ให้ความรัก และความช่วยเหลือฉันอย่างดี ฉันรักและขอบคุณคนที่อยู่รอบตัวของฉัน ฉันดึงดูดคนรอบตัวที่ดี และให้กำลังใจคนรอบตัวของฉัน เหมือนอย่างที่ฉันทำให้กับตัวของฉันเอง ฉันกำลังเติบโต และกำลังเดินอยู่บนเส้นทางของตัวฉันเอง ฉันทำงานให้กับงานที่ทำเพื่อฉันและผู้อื่น ฉันรับฟังในสิ่งที่จักรวาลกำลังสื่อสาร และกำลังมอบสิ่งดีๆให้ฉันในวันนี้ ฉันเป็นที่รักของทุกๆคน ฉันมีคุณค่าในตัวของฉันเอง ฉันมีความยินดีให้กับคุณภาพและศักยภาพของตัวเองและผู้อื่น ฉันเปิดรับโอกาสใหม่ๆที่ดีกว่าที่เข้ามาหาฉันในวันนี้ ฉันมีพร้อมทุกอย่างที่ฉันต้องการ เพื่อที่จะประสบความสำเร็จ ฉันรักในสิ่งที่ฉันทำ ฉันเปิดรับสติปัญญาที่มาพร้อมกับการเติบโตที่มากยิ่งขึ้น วันนี้เป็นวันที่ฉันมีความสุขที่สุด